เจริญพร ท่านพุทธศาสนิกชน ผู้มีจิตศรัทธา มีความ เลื่อมใส ในพระพุทธศาสนา ทุกๆท่าน วันนี้เป็นวันศุกร์ที่ 6 เมษายน พุทธศักราช 2550 เป็นวันดี เพราะเป็นวันหยุด เป็นวันที่เราได้มีโอกาสมาร่วมกัน ทำบุญ สร้างกุศล สะสมบารมี เพราะไม่มีอะไรในโลกนี้ <coughs> ที่จะมีคุณค่าเท่ากับบุญบารมี เท่ากับบุญกุศล เพราะบุญบารมีและบุญกุศลนี้ เมื่อเราได้สร้างขึ้นมาแล้ว ก็จะเป็นสมบัติของเราอย่างแท้จริง ที่จะอยู่ติดกับเรา ไปไม่ว่าเราจะไปที่ไหน จะไปเกิดภพไหนชาติไหนเราก็จะมี บุญบารมี ติดตามเราไปด้วย ต่างกับทรัพย์สมบัติเข้าของเงินทอง ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นวัตถุหรือจะเป็นบุคคล ไม่ได้เป็นสมบัติของเราอย่างแท้จริง เพราะเมื่อเราตายไปแล้ว สิ่งเหล่านี้ก็กลายเป็นสมบัติของคนอื่นไป มีรถก็กลายเป็นของคนอื่นไป มีบ้านก็กลายเป็นของคนอื่นไป มีสามีมีภรรยา ก็กลายเป็นของคนอื่นไป เพราะเราไม่สามารถเอาติดตัวกับเราไปได้ ถ้าเราไม่สะสมบุญบารมี เรามัวแต่สะสมทรัพย์ในโลกทางโลก ตายไปเราจะไปแบบมือเปล่า ไม่มีอะไรติดเนื้อติดตัวไป ถ้าไปอย่างนั้นก็จะไม่ได้ไปสู่ความสุขสู่ความเจริญ สู่ความพร้อมของทรัพย์สมบัติต่างๆก็ต้องไปเริ่มสร้างใหม่ ก็ต้องไปเกิดเป็นคนจนแล้วก็ต้องมาตะเกียกตะกาย ทำมาหากินเลี้ยงปากเลี้ยงท้องเก็บเงินเก็บทองไปเรื่อยๆกว่าจะร่ำรวยขึ้นมาได้ก็ พอดีใกล้ตายไป แล้วพอถึงเวลานั้นก็ตายไปอีกแล้วถ้าไม่ได้ทำบุญ สะสมบุญสะสมกุศล พอไปเกิดใหม่ก็ทำอย่างนี้ต่อไปไปเริ่มต้นใหม่ แต่ถ้าได้มีเวลาสะสมบุญบารมีทำบุญทำทานอย่างต่อเนื่องรักษาศีลอย่างสม่ำเสมอ ไหว้พระสวดมนต์ปฏิบัติธรรมเจริญจิตตภาวนา ก็จะมีสมบัติติดตัวไป พอไปเกิดก็จะไปเกิด ที่ดีกว่าเก่า ได้ไปเป็นลูกเศรษฐีได้เป็นลูก ของกษัตริย์เป็นต้น ก็ไม่ต้องเสียเวลา มาหาเงินหาทอง ก็สามารถดำเนิน เสริมสร้างบุญบารมี เพิ่มต่อไปได้เลยเมื่อเรามีเงินมีทองเราก็จะมีเวลา ที่จะไปทำบุญทำทานต่อที่จะไปฟังเทศน์ฟังธรรมไปปฏิบัติธรรมต่อ เราก็จะสามารถสะสมบุญบารมี ให้มีมากยิ่งขึ้นไปตามลำดับ จนในที่สุดเราก็จะได้พัฒนาจิตใจของเราไปสู่ของระดับของพระอริยเจ้าไปสู่ระดับของพระอรหันต์ไปสู่ระดับของพระพุทธเจ้า นี่เป็นการเจริญ นี่เป็นผลที่เกิดจากการบำเพ็ญบุญบารมีอย่างสม่ำเสมออย่างต่อเนื่อง เช่นพระพุทธเจ้าของเราก็ทรงบำเพ็ญบุญบารมีอย่างนี้มา หลายภพหลายชาติด้วยกันกว่าจะได้บรรลุเป็นพระพุทธเจ้าขึ้นมา ถ้าไม่ได้บำเพ็ญบุญบารมีเลยตอนนี้ก็ยังต้องเวียนว่ายตายเกิดในภพน้อยในภพใหญ่อยู่ อาจจะไปตกนรกบ้างอาจจะไปขึ้นสวรรค์บ้างอาจจะไปเกิดเป็น เดรัจฉานบ้างอาจจะไปเกิดเป็นเทพเป็นพรหมบ้าง ก็สลับผัดกันไปตามวาระของบุญและกรรมที่ได้ทำไว้ บุญก็เป็นเหมือนกับเงินฝากในธนาคาร กรรมก็เป็นเหมือนกับหนี้ ที่ไปกู้เขามา เมื่อมีหนี้ก็ต้องใช้หนี้ เมื่อมีเงินในธนาคารก็เบิกมาใช้ได้ ฉันใดเมื่อทำบุญก็จะได้เสวยบุญได้เกิดในสุคติได้เกิดเป็นมนุษย์เกิดเป็นเทพเกิดเป็นพรหมเกิดเป็นพระอริยเจ้า ถ้าไปมีหนี้ไปก่อกรรมทำเข็ญ ก็ต้องไปใช้หนี้ในอบาย ไปตกนรกไปเกิดเป็นเดรัจฉานเป็นเปรตเป็นผี นี่เป็น ผลที่เกิดจาก การ ทำกรรมทำเวรเอาไว้ บุญและกรรมนี้เป็นของจริงพระพุทธเจ้าที่ตรัสรู้ก็ตรัสรู้เรื่องบุญและกรรมนี่แหละไม่ได้ตรัสรู้เรื่องอะไร รู้ว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว การกระทำเป็นเหตุ ผล คือความสุขความเจริญความทุกข์ความเสื่อมภพชาติที่ดีหรือภพชาติที่ไม่ดี ก็เกิดจากการกระทำ ของเราในแต่ละภพในแต่ละชาติในแต่ละวันในแต่ละเวลา เช่นวันนี้เรามาทำความดีเรามาทำบุญมาสะสมบารมี เราก็เหมือนกับเอาเงินไปฝากไว้ในธนาคารบุญ เมื่อเราเดินทางไปข้างหน้าเราก็จะสามารถเบิกเอาบุญที่เราได้ฝากไว้ในธนาคารบุญมาใช้ได้ เราก็จะไปเกิดดีไปเกิดเป็นมนุษย์ที่ดีกว่าเก่าไปเกิดเป็นเทพที่ดีกว่าเก่าเป็นพรหมที่ดีกว่าเก่า ถ้าเป็นอริยเจ้าก็เป็นพระอริยเจ้าที่สูงขึ้นไปกว่าเก่า เกิดจากการกระทำไม่ได้เกิดจากการปรารถนา มีบางคนปรารถนาจะไปนิพพานแต่ไม่ทำบุญให้ทานไม่รักษาศีล ไม่ตัดกิเลสไม่ปฏิบัติธรรม ต่อให้ปรารถนาไปกี่ร้อยภพกี่ร้อยชาติ ก็จะเป็นเพียงแต่ความปรารถนาเท่านั้น ความปรารถนาไม่ได้เป็นเหตุเป็นเพียงจุดเริ่มต้นเท่านั้น เช่นเราปรารถนาจะมาวัดในวันนี้ ก็เราต้องคิดก่อนคิดว่าวันนี้จะมาวัดอยากจะมาวัด เมื่ออยากแล้วเราก็ เริ่มทำในสิ่งที่ต้องทำให้เรามาวัดได้เตรียมตัวเตรียมข้าวเตรียมของ เมื่อถึงเวลาเราก็ออกจากบ้านเดินทางมา เราก็มาถึงวัดได้ แต่ถ้าเราอยากจะมาวัดเฉยๆพอถึงเวลาตื่นเช้าขึ้นมาก็ไม่อยากจะลุกอยากจะนอนต่อ ก็เลยไม่ได้มาวัด ถ้านอนป่านนี้ก็ยังไม่ตื่นดังนั้นความปรารถนานี้ ไม่ใช่เป็นเหตุที่จะพาให้เราไปสู่ ที่ที่เราต้องไป แต่ก็เป็นจุดเริ่มต้น เป็นสิ่งที่เราต้องมีก่อนเช่นถ้าวันนี้เราไม่คิดว่าจะมาวัด เราตื่นขึ้นมาเราก็ไม่รู้ว่าจะไปไหนดีก็อาจจะไม่ได้ไปไหน หรือถ้ามีใครมาชวนให้เราไปที่นั่นที่นี่เราก็อาจจะไปกับเขาได้ แต่ถ้าเราได้ตั้งใจไว้ก่อนแล้วว่าวันนี้จะมาวัด ถึงแม้จะมีใครมาชวนให้ไปที่อื่นเราก็ต้องปฏิเสธเขาไป เพราะเราตั้งใจจะมาวัดแล้วนั่นเอง ดังนั้นการตั้งใจก็ดีแต่การตั้งใจแล้วต้องมีการกระทำ เป็นสิ่งที่ตามมา การตั้งใจในภาษาพระท่านเรียกว่าอธิษฐาน อธิษฐานบารมี ท่านบอกว่าให้เราอธิษฐานในเหตุอย่าไปอธิษฐานในผล อย่าไปอยากได้สิ่งนั้นสิ่งนี้ อย่าอธิษฐานว่าขอให้ได้สิ่งนั้นขอให้ได้สิ่งนี้ เพราะขอ การอธิษฐานขอนั้นไม่ได้เป็นเหตุที่จะทำให้เราได้ในสิ่งที่เราต้องการ ถ้าเราต้องการสิ่งใดสิ่งหนึ่ง เราก็ต้องทำในเหตุที่จะทำให้สิ่งนั้นเกิดขึ้นมา เช่นเราอยากจะได้ ข้าวของ เราก็ต้องไปที่ร้านเพื่อไปซื้อสิ่งของต่างๆมา ถ้าเราอยู่ที่บ้านแล้วอธิษฐานขอให้สิ่งของต่างๆมาหาเรา มันก็จะไม่มาหาเรา เราต้องไปที่ร้านเพื่อไปซื้อสิ่งของต่างๆมา ฉันใดการที่เราอยากจะไปสู่ภพชาติที่ดี ไปสู่สุคติ คือได้เกิดเป็นมนุษย์อยู่ทุกภพทุกชาติ หรือไม่เช่นนั้นก็ได้เป็นเทพเป็นพรหม หรือได้เป็นพระอริยเจ้า เราก็ต้องปฏิบัติเจริญเหตุที่จะทำให้เราได้ ผลนั้น การที่เราจะได้ เป็นสิ่งเหล่านี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับการสะสมบุญบารมีนั่นเอง ไม่ได้อยู่ที่อะไร อย่างที่เราทั้งหลายได้มากระทำกันมานี้ เรากำลังมาสะสมบุญบารมี ต่อให้เราอธิษฐานหรือไม่ก็ตาม ขอหรือไม่ก็ตาม แต่ถ้าเราทำบุญอยู่เรื่อยๆแล้ว เมื่อเราตายไปแล้วไปเกิดชาติใหม่ เราก็จะไปเกิดที่ดีอย่างแน่นอน ไม่ว่าเราจะมีความปรารถนาหรือไม่ก็ตาม เพราะการกระทำเป็นเหตุที่จะทำให้เรา <coughs> ได้ไปเกิดในที่ดีนั่นเอง เช่นเราไม่อยาก ติดคุกติดตาราง แต่ถ้าเราไปทำผิดกฎหมาย ถึงแม้ไม่อยากจะไปติดคุกติดตาราง ก็ต้องไปติดคุกติดตาราง เพราะว่าการกระทำของเรา เป็นเหตุที่จะทำให้เราต้องไปติดคุกติดตารางนั่นเอง ถ้าเราไม่อยากจะติดคุกติดตาราง เราก็ต้องไม่ทำผิดกฎหมาย ต้องเคารพกฎหมาย ถ้าอย่างนั้นแล้วเขาก็จะจับเราไปติดคุกติดตารางไม่ได้ ดังนั้น นอกจากการมีความตั้งใจที่ดีแล้ว เราก็ต้องกระทำ สิ่งที่ดีตามความตั้งใจของเรา อย่าไปตั้งใจเฉยๆ อยากจะมาวัด พอถึงเวลาตื่นขึ้นมาก็ไม่มา อย่างนี้อยากไปจนวันตายก็ไม่ได้มาวัด เหมือนคนบางคนชอบพูดเสมอว่า ไม่ได้มาวัดเลย ไม่มีเวลา จะมาได้อย่างไร จะมีเวลาได้อย่างไร ในเมื่อเราไม่ตั้งใจจะมา ในเมื่อเราไม่ให้เวลากับการมาวัด เราเอาเวลาไปใช้อย่างอื่นหมด เอาเวลาไปนอน เอาเวลาไปเที่ยว เอาเวลาไปทำอย่างอื่น เราก็ไม่ได้มาวัด ก็ไม่ได้มาทำบุญ ไม่ได้สะสมบารมี พอตายไปเราก็จะไม่ได้ในสิ่งที่เราอยากจะได้กัน เราก็จะได้ในสิ่งที่เราไม่อยากจะได้กัน ถ้าเราไปทำบาป เราก็ต้องไปตกนรก ไปเป็นเดรัจฉาน เป็นต้น ดังนั้นขอให้เราจงดูการกระทำของเราเสมอ ว่าในแต่ละวันในแต่ละเวลาหรือในแต่ละขณะ เรากำลังทำอะไรกันอยู่ เรากำลังทำบุญสะสมบารมีหรือว่าเรากำลังทำบาปทำกรรม หรือทำในสิ่งที่ไร้สาระ การกระทำของเราก็เป็นไปในสามลักษณะ คือทำดีทำชั่ว ทำไม่ดีทำไม่ชั่ว ทำดีก็จะได้ผลดีทำชั่วก็จะได้ผลชั่ว ทำไม่ดีไม่ชั่วก็จะไม่ได้ทั้งผลดีหรือผลชั่ว ก็จะไม่ได้ไปไหนถ้าอยู่อย่างไรเป็นอย่างไรก็จะเป็นอย่างนั้นต่อไป แต่ถ้าเราอยากจะให้เราดีขึ้นชีวิตของเราดีขึ้นมีความสุขมากขึ้นมีความเจริญมากขึ้น เราก็ต้องทำความดี ถ้าเราไม่ต้องการให้ชีวิตของเราเสื่อมลงตกต่ำลง เราก็ต้องไม่ทำความชั่ว ทำสิ่งที่ไม่ดี เพราะนี่เป็นหลักตายตัวเป็นหลักกรรม หลักกรรมนี่เป็นหลักตายตัวจะเชื่อหรือไม่ว่ามีจริงหรือไม่มีจริงก็ไม่เป็นผลไม่สามารถไปลบล้างความจริงของหลักกรรมได้ ถ้าเราปฏิบัติดีแล้วจะไม่เชื่อเราก็จะได้ผลดี ถ้าเราปฏิบัติชั่ว ถึงแม้จะไม่เชื่อเราก็จะต้องได้รับผลของความชั่วที่เราทำไว้ ดังนั้น จึงขอเราควรที่จะเชื่อพระพุทธเจ้าเชื่อพระอรหันตสาวกเชื่อพระอริยสงฆ์ทั้งหลาย เพราะท่านได้สัมผัสได้ท่านได้พิสูจน์มาแล้ว ว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วจริงๆทำดีแล้วได้ไปเกิด ที่ดีไปสวรรค์ได้ไปถึงพระนิพพานได้ ถ้าทำบาปทำกรรมก็ต้องเวียนว่ายตายเกิดในอบายไปตกนรกไปเป็นเดรัจฉานสลับกันไปสลับกันมาอยู่เรื่อยๆนี่เป็น ความจริงที่พระพุทธเจ้าและพระอรหันตสาวกทั้งหลายได้รู้ได้เห็นแล้วก็นำเอามาสั่งสอนพวกเรา ถ้าพวกเราเชื่อเราก็จะได้กำไรเพราะเมื่อเชื่อแล้วเราก็จะได้ปฏิบัติตาม ถ้าเราไม่เชื่อเราก็จะขาดทุนเราจะไม่ได้รับประโยชน์จากพระศาสนา จะไม่ได้รับประโยชน์จากการได้มาเกิดเป็นมนุษย์ เพราะมีพระศาสนา และ การได้เกิดเป็นมนุษย์นี้เท่านั้นที่จะทำให้เราสามารถสร้างความดีสร้างบุญสร้างกุศลสร้างบุญบารมีให้เราได้ไปสู่จุดสูงสุดของชีวิตคือการสิ้นสุดแห่งการเวียนว่ายตายเกิดได้ ไม่มีอย่างอื่นที่จะทำได้ ต้องมีทั้งศาสนาและมี การได้เกิดเป็นมนุษย์ทั้งสองอย่างเพราะถ้ามีศาสนาแต่ไม่ได้เกิดเป็นมนุษย์ก็จะไม่ได้รับประโยชน์จากศาสนาเช่นถ้าเกิดชาตินี้ได้มาเกิดเป็นสุนัขได้มาอยู่ในวัดนี้ ก็จะไม่รู้เรื่อง พระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า ก็จะไม่สามารถปฏิบัติ ได้ไม่สามารถสะสมบุญบารมีได้ มีมนุษย์เท่านั้น ในบรรดาสัตว์โลกทั้งหลาย ที่จะสามารถสะสมบุญบารมี ได้เป็นสัตว์เดรัจฉานก็สะสมบุญบารมีไม่ได้ไปตกนรกก็สะสมบุญบารมีไม่ได้ ไปเกิดเป็นเทวดาก็ไม่ได้สะสมบุญบารมี เพราะมัวแต่เสวยความสุขเสวยอาหารทิพย์ มีความสุขอยู่กับอาหารทิพย์ต่างๆก็เลยไม่สนใจที่จะสะสมบุญบารมี มีมนุษย์นี้เท่านั้นที่จะ มีโอกาสมีเวลา และมีสติปัญญา ที่จะ รับรู้คำสอนของพระพุทธเจ้าแล้วนำเอาไปปฏิบัติได้ ภพชาติของมนุษย์จึงเป็นเหมือนกับปั๊มน้ำมัน เป็นที่เติมน้ำมันเป็นที่เติมเสบียง จิตใจของพวกเราที่ยังมีความโลภโกรธหลงอยู่นี้ยังต้องเดินทางยังต้องเวียนว่ายตายเกิด ถ้าเราต้องการเดินทางไป ที่ดีและไปด้วยความสุขด้วยความอิ่มหนำสำราญใจ เราก็ต้องคอย แวะเติมน้ำมันคอยเติมเสบียง เพื่อเราจะได้เดินทางไปอย่างสุขอย่างสบาย แต่ถ้าเราไม่เติมน้ำมันไม่เติมเสบียง เกิดมาเป็นมนุษย์แล้วไม่ทำบุญทำทานไม่รักษาศีล ไม่ภาวนาไม่ปฏิบัติธรรมมัวแต่จะหาเงินหาทองแล้วก็เอาเงินทองไปกินไปใช้ไปเที่ยวไปดื่มไปเล่นการพนันไปหาความสุขจากกามอารมณ์จากรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะต่างๆ ถึงแม้จะมีความสุขก็เป็นความสุข ไม่นานเป็นความสุขในขณะที่ได้เสพ ในขณะใดที่ไม่ได้เสพก็จะเกิดความว้าวุ่นขุ่นมัวเกิดความ <coughs> อยากเกิดความเบื่อหน่าย เกิดความเศร้าสร้อยหงอยเหงา ต้องหาสิ่งนั้นสิ่งนี้มาเสพ เป็นเหมือนคนติดยาเสพติด ไม่สามารถมีความสุขได้โดยอยู่เฉยๆต้องมีสิ่งนั้นสิ่งนี้มาบำรุงบำเรออยู่เรื่อยๆแต่ถ้าได้ทำบุญอยู่เรื่อยๆได้ทำทานได้รักษาศีลได้ภาวนา จะมีบุญหล่อเลี้ยงจิตใจทำให้มีความอิ่มหนำสำราญใจ ไม่ต้องไปหาสิ่งนั้นสิ่งนี้มาให้ความสุขมาบำรุงบำเรอจิตใจ เพราะบุญและกุศลเป็นอาหารที่แท้จริงของใจ สิ่งอย่างอื่นไม่ใช่อาหาร ต่อให้ได้มามากน้อยเท่าไหร่ ต่อให้ได้เสพมากน้อยเพียงไร ก็จะไม่ได้พบกับความอิ่มหนำสำราญใจ ได้แต่เพียงความเพลิดเพลินไป ขณะหนึ่งเท่านั้นเอง แล้วก็เหลือแต่ความอ้างว้างเปล่าเปลี่ยว ต้องหาอยู่เรื่อยๆ ต้องเสพอยู่เรื่อยๆ ดังนั้นถ้าเกิดมาเป็นมนุษย์แล้วเราต้องรีบขวนขวายสะสมบุญบารมีไว้ให้มากๆ เพราะชีวิตของเรานั้นมีเวลาไม่มาก เราไม่รู้ว่าจะอยู่ไปถึงอายุเท่าไหร่ บางคนก็อยู่ไปถึงอายุ101กว่าหรือ100กว่า แต่บางคนอายุเพียงไม่กี่ปีก็ตายไปแล้ว จะตายไปเมื่อไหร่ก็ไม่มีใครรู้ เพราะเราอยู่ในโลกของความไม่เที่ยงแท้แน่นอน โลกของอนิจจัง แล้วเราก็ไม่รู้ว่าถึงแม้จะอยู่เราจะอยู่อย่างคนปกติหรือเปล่า หรือจะเป็นคนพิการ ก็จะไม่สามารถทำบุญสะสมบารมีได้เท่าที่ควร แต่ในขณะที่เรามีร่างกายที่สมบูรณ์แข็งแรง เราควรที่จะทำบุญให้มากๆ ควรที่จะสะสมบารมีให้มากๆ เพราะไม่มีอะไรที่จะเป็นสมบัติที่แท้จริงที่เราพึ่งพาอาศัยได้ ไม่ว่าจะ เป็นในภพนี้และในภพต่อๆไป มีบุญบารมีนี้เท่านั้นที่เราจะพึ่งพาอาศัยได้อย่างแท้จริง เพราะบุญบารมีเป็นอาหารเป็น สิ่งที่จะคุ้มครองปกป้องรักษาใจของเรา ไม่ให้ถูกความทุกข์ต่างๆมาเหยียบย่ำทำลายนั่นเอง คนที่มีบุญบารมีสมบูรณ์แล้วเช่นพระพุทธเจ้า และพระอรหันตสาวกทั้งหลาย ท่านไม่มีบุญไม่มีความทุกข์มาเหยียบย่ำทำลายจิตใจเลย เพราะมีเกราะคุ้มกัน เหมือนกับมี เกราะป้องกันกระสุน เวลาถูก ปืนยิงก็จะยิงไม่เข้า เพราะว่า มีเกราะคุ้มกันนั่นเองฉันใดจิตใจที่ได้สะสมบุญบารมีแล้วก็จะมีเกราะคุ้มกัน ถ้า มี บุญบารมีมากก็จะมีเกราะคุ้มกันได้มาก ถ้ามีน้อยก็คุ้มกันได้น้อย เหมือนกับประกันภัย ถ้าเราซื้อประกันภัยราคาไม่มากเขาก็คุ้มครองไม่ได้มาก ถ้าซื้อประกันภัยที่ราคามากๆเขาก็จะคุ้มครองได้มาก ฉันใดบุญบารมีนี่ก็เป็นเหมือนกับประกันภัยประกันความทุกข์ของจิตใจ ดังนั้นจึงขอให้เราอย่านิ่งนอนใจ <coughs> อย่าผัดวันประกันพรุ่ง อย่าไปคิดว่าพรุ่งนี้จะเป็นเหมือนอย่างวันนี้ เพราะพรุ่งนี้ไม่มีใคร จะ <coughs> รู้ได้ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง <coughs> พระอาทิตย์อาจจะดับไปก็ได้ แผ่นดินอาจจะไหวก็ได้ น้ำอาจจะท่วมก็ได้ มีอะไรต่างๆที่เกิดขึ้นได้มากมาย ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นเหมือนวันนี้เสมอไป ดังนั้นเมื่อวันนี้เรามีโอกาส ขอให้เรารีบตักตวงบุญบารมีเสีย ถ้าเราไม่มีธุระ อย่างอื่นที่จำเป็นที่เราจะต้องทำ อย่าให้เวลาของเราหมดไปกับเรื่องไร้สาระ เช่นการไปเที่ยว การไปดื่มไปกิน ไปหาความสุขทางตาหูจมูกลิ้นกาย ถ้ามองจากศาสนาแล้วจะเห็นว่าเป็นเรื่องไร้สาระ คนที่บวชในพุทธศาสนา จะต้องละสิ่งเหล่านี้ได้ เพราะมันไม่มีความจำเป็น ต่อความเจริญรุ่งเรืองของจิตใจนั่นเอง มีแต่จะคอยฉุดลากเหนี่ยวรั้งไม่ให้จิตใจได้เจริญ ได้พบกับความสุขที่แท้จริง คนที่ยังติดอยู่กับเรื่องกินเรื่องนอน เรื่องเที่ยวเรื่องอะไรต่างๆ จะไม่สามารถเข้ามาอยู่วัดถือศีลแปด หรือมาอยู่วัดเพื่อบวชได้ เพราะจิตใจยังผูกพันอยู่กับกามอารมณ์ต่างๆ ยังผูกพันกับความสุข ที่ไม่ใช่เป็นความสุขที่แท้จริง เป็นความสุขที่มีความทุกข์ซ่อนเร้นอยู่ เป็นเหมือนกับเหยื่อที่ติดอยู่ปลายเบ็ด ถ้าไปฮุบเหยื่อที่ติดอยู่ปลายเบ็ดแล้วก็จะต้องถูกเบ็ดนั้นเกี่ยวคอไปด้วย ฉันใดถ้ายังไปยินดีกับกามสุข ยังไปยินดีกับความสุขที่ได้จากการได้ดูได้ฟังได้กินได้ดื่ม ก็จะต้องติดอยู่กับสิ่งเหล่านี้ไปตลอด จะกลายเป็นทาสของสิ่งเหล่านี้ไป อยู่ไปวันๆหนึ่งก็อยู่เพื่อสิ่งเหล่านี้เท่านั้นเอง แต่จิตใจไม่ได้รับอะไรเพิ่มเติมเลย ไม่ได้บุญบารมีเพิ่มเติมเลย ไม่ได้ศีล ไม่ได้ทาน ไม่ได้ภาวนาเพิ่มเติมเลย เมื่อไม่ได้สิ่งเหล่านี้แล้ว เกิดมาชาตินี้ก็เหมือนกับเกิดมาแล้วเสียชาติเกิด ไม่ได้มีอะไรให้กับจิตใจติดตัวไปเลย เพราะสิ่งต่างๆที่เราหาในโลกนี้ เมื่อตายไปแล้วก็ต้องทิ้งไว้ในโลกนี้ เอาติดตัวไปไม่ได้ เอาติดไปได้ก็มีแต่ความหิวความอยากกับรูปกับเสียงกับกลิ่นกับรสกับโผฏฐัพพะต่างๆ เพราะทำมาจนติดเป็นนิสัยนั่นเอง ถ้ามีความอยากเหล่านี้ก็จะมีแต่ความหิวมีแต่ความกระหาย ตายไปก็ต้องไปเกิด แบบเปรตแบบผีนะ เพราะไม่มีอาหารหล่อเลี้ยงจิตใจไม่มีบุญกุศลหล่อเลี้ยงจิตใจนั่นเอง จึงขอให้พวกเราจงอย่าประมาทขอให้เราเห็นคุณค่าของพระพุทธศาสนา เห็นคุณค่าของการได้มาเกิดเป็นมนุษย์ เพราะไม่ได้เป็นสิ่งที่จะเกิดขึ้นได้พร้อมๆกัน ในครั้งเดียวกัน การเกิดมนุษย์ตามลำพังก็ลำบากยากเข็ญอยู่แล้วไม่ได้เกิดทุกภพทุกชาติตายจากชาตินี้ไปชาติหน้าอาจจะต้องไปเกิดเป็นเดรัจฉานบ้างไปตกนรกบ้างไปเป็นเปรตบ้างหรือไปเป็นเทพเป็นพรหมบ้าง แล้วถึงจะได้กลับมาเกิดเป็นมนุษย์ใหม่ และศาสนาของพระพุทธเจ้าแต่ละพระองค์ก็ไม่ได้เกิดอยู่บ่อยๆนานๆจะเกิดขึ้นมาสักครั้งหนึ่ง ระหว่าง พระศาสนาของพระพุทธเจ้าแต่ละพระองค์นั้นเวลาท่านว่าห่างเป็นกัปเป็นกัลป์ คำว่ากัปนี้เป็นเวลาที่ยาวนานจนที่เราไม่สามารถนับมันได้ว่ายาวนานขนาดไหน ท่านเพียงแต่เปรียบเทียบเวลาของกัปว่าเหมือนกับเราทุก100 ปีเอาผ้าไปลูบ ภูเขาหิมาลัยหนึ่งครั้ง ทุกๆ100 ปีก็ไปเอาผ้าไปลูบหนึ่งครั้งให้ทำอย่างนี้ไปจนกว่า การลูบภูเขานี้จะทำให้ภูเขานี้สึกจนกระทั่งหายไปหมด จึงจะครบเวลาหนึ่งกัปหนึ่งกัลป์ คิดดูซิว่าจะนานสักแค่ไหนขนาดเรานั่งลูบทุกวันทุกคืนมันยังไม่รู้สึกยังไม่สึกหรอเลย แล้วเรา100 ปีถึงจะมาลูบเพียงหนึ่งครั้งเท่านั้นเองแล้วเมื่อไหร่มันถึงจะสึกหายไปหมดได้ มันก็ต้องเป็นเวลาอันยาวนาน ดังนั้นคราวหน้าเมื่อเรากลับมาเกิดเป็นมนุษย์แล้วเราก็อาจจะไม่ได้เจอกับพระพุทธศาสนา เมื่อไม่ได้เจอเราก็จะไม่รู้เรื่องของการสะสมบุญบารมีไม่รู้ถึงเรื่องของการเวียนว่ายตายเกิดไม่รู้ถึงการ <coughs> ทำให้การเวียนว่ายตายเกิดให้หมดสิ้นไป ว่าทำอย่างไร ชีวิตของเราก็จะต้องเวียนว่ายตายเกิดไปอีกไม่รู้จักจบจากสิ้น ต้องไปทุกข์ทรมานกับการเกิดการแก่การเจ็บการตายกับการพลัดพรากจากกัน แต่ชาตินี้เรามีบุญมีวาสนามากเราได้มาเกิดเป็นมนุษย์และได้เจอพระพุทธศาสนาแล้ว เพียงแต่เรานำไปปฏิบัติเท่านั้นเองไม่ช้าก็เร็วไม่นานเราก็จะสามารถทำให้จิตใจของเราหลุดพ้นจาก การเวียนว่ายตายเกิดไปได้ ถ้าไม่ได้หลุดพ้นเราก็จะได้สะสมบุญบารมีที่จะพาให้เราไปสู่ที่ดีไปรอพระพุทธเจ้าองค์ต่อไปเพื่อเราจะได้ปฏิบัติ ต่อจนได้บรรลุ ไม่ต้องไปตกนรกไม่ต้องไปเวียนว่ายเป็นเดรัจฉานเป็นเปรตเป็นผี เพราะบุญบารมีจะเป็นสิ่งที่จะ ป้องกันไม่ให้เราไปเกิดในอบายนั่นเอง ดังนั้นการทำบุญบารมีจึงมีแต่ดี มีแต่ได้เสมอ จึงขอให้เราเห็นคุณค่าแล้วอย่าปล่อยให้เวลาที่มีค่านี้ผ่านไป มีเวลาว่างวันไหนก็ให้รีบทำบุญสะสมบารมีกัน ถ้าไม่ได้มาวัด ก็ทำที่เราอยู่นั่นแหละมีเห็นใครเขาเดือดร้อนพอจะช่วยเหลือได้ก็ช่วยเหลือเขาไป อยากจะได้อะไรก็หามาด้วยความซื่อสัตย์สุจริตอย่าไปทำผิดศีลผิดธรรม เราก็มีศีลแล้ว อยู่ที่บ้านเราก็ฟังเทศน์ฟังธรรมได้อยู่ที่บ้านเราก็ไหว้พระสวดมนต์ได้ อยู่ที่บ้านเราก็นั่งสมาธิได้เหมือนกัน ดังนั้นถ้าเราไม่มีเวลามาวัดก็ขอให้เราทำ อยู่ที่เราอยู่นั่นแหละทำได้เสมอไม่ขึ้นกับกาลและสถานที่เรื่องของการทำบุญทำกุศล ขึ้นอยู่กับความศรัทธาขึ้นอยู่กับความภาคเพียรเท่านั้นถ้ามีศรัทธามีความภาคเพียรแล้วเราก็จะสามารถทำบุญสะสมบารมีได้เสมอได้ตลอดเวลาได้ทุกสถานที่ จึงขอฝากเรื่องของการสะสมบุญบารมีอย่างสม่ำเสมอให้ท่านได้นำเอาไปพินิจพิจารณาและปฏิบัติต่อไป การแสดงก็เห็นว่าสมควรแก่เวลา จึงขอยุติไว้เพียงเท่านี้ ขอกุศลผลบุญที่ท่านได้มากระทำกันในวันนี้ จงเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้ท่านมีแต่ความสุขและความเจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละโดยทั่วหน้ากันเธอ